สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ พามาสวนนะคะ เมื่อวานย่าจ๋าถ่าย ไว้แล้วแบตย่าจ๋าหมด ที่ย่าจ๋ามาเคลียร์เมื่อวานเนี่ยค่ะ ย่าจ๋าผูกลวดไว้ อันนี้ที่ย่าจ๋าเอาดิน เอาเศษวัชพืชที่บ้านเพื่อนบ้านที่ย่าจ๋าไปเคลียร์นะคะ ที่ย่าจ๋าไปเคลียร์นะคะ วันนั้น เคลียร์เสร็จแล้วย่าจ๋าพวกเศษ ต้นข่านะคะ ต้นข่าต้นอะไรที่เป็นวัชพืชนะคะย่าจ๋าก็เอามาใส่ข้างล่างนี้ค่ะไว้ อันนี้ย่าจ๋าต้องมามัดใหม่ค่ะ มันหลุด พอดินหนักปุ๊บเขาหลุดย่าจ๋ามัดไม่แน่นเดี๋ยวย่าจ๋าจะมามัดใหม่ เดี๋ยวย่าจ๋าจะทำยังไงดีย่าจ๋ามัดลวดไม่แน่นค่ะย่าจ๋ามาหมุนไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไงอะมันหมุนไม่ค่อยแน่นนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะทำใหม่นะคะ คือ พอดินเขาหนักเยอะเขาก็จะทรุดลงเดี๋ยวย่าจ๋าจะมาเนี่ยค่ะจะเอาครีมมาหมุนล็อกใหม่ให้มันแน่นๆเลยเดี๋ยวย่าจ๋ามาทำใหม่นะคะ ก็ มาเคลียร์เมื่อวานย่าจ๋ามาเคลียร์นะคะเคลียร์เศษหญ้าเศษอะไรแล้วก็เอาดินมากบเอาเศษใบไม้เอาเศษวัชพืชมากบแบบนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็เศษใบตองแห้งย่าจ๋าทำไว้ แล้วตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ใหม่ค่ะ ทำไมตรงนี้มันหลุดอ่ะ ใครมาเดินชนของย่าจ๋า <laughs> มันหลุดเมื่อวานคานตัวนี้ก็หักนะคะย่าจ๋าก็เอาไม้ไผ่มาเลื่อย แล้วก็ทำใหม่ใส่เข้าไปใหม่ย่าจ๋าก็เลื่อย ใส่ไม้ตัวนี้ใหม่คานนี่ค่ะมันหักไม่รู้ใครมาเหยียบตรงนี้หักลงไป เนี่ยค่ะจริง เดี๋ยวก็ยกขึ้นนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าก็มายกขึ้นทีหลัง ย่าจ๋าก็จะใส่ไว้แบบนี้นะคะเศษใบตองเศษอะไรวันนี้ย่าจ๋าไม่ได้มาเคลียร์นี่ก็เหลือแปลงนึงแปลงเดียวค่ะ เหลือแปลงนี้นะคะย่าจ๋าต้องเคลียร์ ทำแบบนี้นะคะย่าจ๋าก็จะเอา เศษใบไม้แห้งที่เรามี ยกเว้นเศษหญ้าที่เป็นดอกนะคะย่าจ๋าจะพยายามไม่เอามาใส่ในแปลงแล้วเพราะว่าปกติเขาก็ขึ้นเยอะของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เอาขี้วัวโรยโรยแล้วก็เอาดินฝั่งนี้มากลบ แล้วก็เอาดินที่ย่าจ๋าเคลียร์ออกจากแปลงอยู่ในกระมังตรงนู้นนะคะกระมังตรงนู้น แล้วก็เอามาใส่ กบแล้วพอเราจะปลูกนะคะอันนี้ย่าจ๋ากบไปแล้ว พอเวลาเราจะปลูก ย่าจ๋าก็จะเอาดินที่ย่าจ๋าปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาใส่ข้างบน ให้เต็มพื้นหน้านี้เลยที่พื้นแปลงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี่ยังเห็นเศษใบข่าอยู่เลยค่ะยังสดอยู่เลยเนี่ยค่ะเศษใบข่าที่ย่าจ๋าเอารองข้างล่างนะคะอยู่ข้างล่างแล้วเอาดินกลบไว้เมื่อคืนฝนตก ดินเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตอนแรกดินเขาก็จะร่วนๆฟูๆแหละแต่ว่าพอฝนตกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก่อนที่ย่าจ๋าจะลงปลูกย่าจ๋าก็จะเอาพลั่วมาซุยๆดินขึ้นมา ซุยดินขึ้นมาแล้วก็เอาดินที่ปรุงไว้มากบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ฟางกบรดน้ำปลูกยายจ๋าจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดด้วยค่ะแต่วันนี้ยายจ๋าไม่ได้เตรียมมา ยายจ๋ามาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านพี่สาวให้หลานช่วยเก็บ ยายจ๋าก็เลย เมื่อวานทำคลิปแล้วทีนี้พอถ่ายไปแบตยายจ๋าหมดก็เลย เนี่ยค่ะ ยายจ๋าก็เคลียร์ไป1แปลง2แปลง3แปลง4แปลงแปลงนี้แปลงที่5แปลงที่5เดี๋ยวยายจ๋าก็จะมาเคลียร์ค่ะ ขอวันพรุ่งนี้ก็น่าจะยายจ๋าจะไปธุระก็คงยังไม่ได้มาเคลียร์นะคะ ก็คงอาจถ้ามีเวลาก็อาจจะมาเตรียมไว้ แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งยายจ๋าจะวางตรงไหนดีแปลงเนี้ยที่รื้อออกไว้เนี่ย ยายจ๋าไม่รู้จะวางตรงไหนดี อ๋อค่ะอันนี้เศษกระเบื้องที่ยายจ๋ารื้อออกจากแปลง ตรงโน้นค่ะใช้เป็นเศษ เป็นอิฐบล็อกขึ้นตั้ง งานของยายจ๋าก็คือจะมามัดเสา ตรงนั้นให้มันสูงให้มันตั้งให้มันอยู่นะคะมันไม่แน่นค่ะ ยายจ๋าต้องมัดใหม่ มัดลวดใหม่เอาคีมมาหมุนที่จะเอามือหมุนแล้วมันหมุนได้ไม่แน่นค่ะก็เลยแบบว่าเป็นอุปสรรคเนาะ เมื่อวานยายจ๋าก็เคลียร์แปลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเอา ได้ก้า กะเพราเนี่ยค่ะยายจ๋าก็เอามาลงไว้ในล้อยางนี้ ก้ากะเพรา มาลงไว้ ตอนนี้ล้อยางยายจ๋าก็เตรียมไว้เดี๋ยวจะเอาเศษ ใบไม้มาหมักไว้ ก็จะเอาถั่วพุ่มมาลงนะคะตรงนี้ถั่วพุ่ม ตรงนี้ไม่รู้จะปลูกได้ไหมเพราะว่าต้นกล้วยเขา ก็จะมีแดดบ้างไม่รู้ถั่วจะลงได้ไหม ก็คือจะลงตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ต้นมะนาวไม่รู้จะรอดไหมนะคะเพราะว่ายายจ๋าย้ายมาจากตรงนู้นนะคะ ตอนแรกยายจ๋าปลูกไว้ตรงหน้าต้นมะยมต้นกล้วยเขามาปลูกทีหลังค่ะ ต้นกล้วยเขามาปลูกทีหลังแล้วทีนี้ต้นมะนาวยายจ๋าเขาก็ไม่ค่อยได้รับแสงแล้วใบมะยมเขาก็กบยายจ๋าก็เลยย้ายถอนออกมาเลยค่ะ รากเขาก็ไม่ได้ลงดินนะคะเพราะยายจ๋าไม่ได้ขุดดินคือเอาวางไว้เฉยๆแต่ว่ามันก็กระทบกระเทือนรากนะคะเพราะว่า ตอนแรกเขาจะติดลูกแล้วทีนี้มันกระทบกระเทือนลูกเขาก็เหี่ยวหลุดไป อันนี้ยายจ๋าก็พยายามจะให้เขารอดนะคะ ก็คือ รดน้ำให้เขารอด ก็พยายามเคลียร์ค่ะสวนฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะ เคลียร์เดี๋ยวเอาล้อยางวางให้มันเป็น ระเบียบไป ตรงนี้ก็จะเคลียร์ยายจ๋าก็ทยอยเคลียร์เลยคือนี่คืองานยายจ๋าเวลามาสวนนี่ค่ะงานเยอะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะงานเยอะมากก็ช่วยสางใบกล้วยให้เจ้าของที่เขาที่ยายจ๋ามาทำนะคะที่เขาเช่าตรงนี้ทำเนอร์เซอรี่นะคะ ทำเนอร์เซอรี่เด็กเล็กนะคะ รับเลี้ยงเด็กเป็นเนอร์เซอรี่ถึงอนุบาล1ค่ะ ป่ากล้วยนี้ยายจ๋าก็จะสาง ไปเรื่อย แล้วยายจ๋าจะหาที่ตั้งแปลงนะคะ แปลงผักของยายจ๋าก็ประมาณนี้ อีกแปลงหนึ่งยายจ๋าจะลงตรงไหนตรงนี้มันก็เป็นต้นกล้วยเนาะก็ลงไม่ได้ไม่รู้จะวางตรงไหน ยายจ๋าอาจจะวางตรงแทนล้อยาง แถวๆนี้ก็ได้ค่ะยายจ๋าจะดูก่อน หรือยายจ๋าต้องมาดูแดดค่ะว่าแดดเข้ามาถึงตรงไหนบ้าง เนี่ยค่ะ งานของยายจ๋าทั้งนั้นเลย ตรงนี้ยายจ๋าก็ต้องสางออก เถาอัญชันต้นมะกอกนะคะยายจ๋าก็ต้องถางออก ถางออกต้นมะม่วงยายจ๋าก็จะพยายามเล็มกิ่งมันต้นมะม่วงต้นนี้พี่สาวมาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้ มาซื้อบ้านที่เนี่ยตั้งแต่ปี 2547 ประมาณ 48 49 ค่ะ พี่สาวมาปลูกไว้มะม่วงมหาชนกนะคะ พี่สาวมาปลูกไว้มันเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่หน้าบ้านเขาแต่หน้าบ้านเขานะคะ มันโค่นไปตอนสงกรานต์พายุฤดูร้อนเข้า สงกรานต์เจ๊จ๋ากลับต่างจังหวัด เพื่อนบ้านเขาโทรไปบอกว่าต้นมะม่วงมันโค่นดีไม่ล้มทับหลังคา มันล้มมาขวางถนนเลยค่ะ นะคะ ก็ ค่ะสำหรับคลิปนี้เมื่อวานที่ยายจ๋ามา ทำเคลียร์แปลงไว้เอาเติมดินใส่ไว้ก็มาอัปเดตให้ดู นะคะ สรุปว่ายายจ๋าเคลียร์แปลงเสร็จไปแล้ว4แปลงนะคะ3แปลงแบบสำเร็จแล้ว แต่ว่าอีก2แปลงก็คือยังไม่สำเร็จอัปเดตสวนผักยายจ๋า แปลงผักที่ยายจ๋าเคลียร์นะคะ ก็ ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะที่เข้ามาติดตามยายจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของยายจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าพาปลูกได้ทำคลิปออกมาอีกนะคะ ก็ บางคลิปอาจจะ ไม่ดีเพราะยายจ๋าตัดต่อไม่เป็นนะคะ ก็พยายามเรียนรู้อยู่ค่ะ จะพยายามทำออกมาให้ดีมากกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะทำคลิปยาวๆให้มันจบทีเดียวแบบว่าตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายจ๋าเนื่องด้วยที่ว่าโทรศัพท์ยายจ๋าก็ มันไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะยายจ๋ามีโทรศัพท์บางทีเมมมันก็เต็มบางทีเราทำกิจวัตรประจำวันไปแต่ละวัน มันก็ถ่ายหลายๆอย่างไป มันก็ข้อมูลมันก็จะเยอะนะคะ ถ้ายาวๆอ่ะยายจ๋าต้อง ทำไปเรื่อยๆนะคะยายจ๋าจะพยายามปรับปรุงทำให้ดีมากๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปอัปเดตคลิปเคลียร์แปลงผักของยายจ๋านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ